นาคนะ ไปเข้าไปดูกัน เมื่อกี้ญาติโยมเขาเข้าไปได้ยังไม่รู้ นะเข้ามาดู ตั้งแต่แรก อุ๊ย นึกออกตรงนี้ ก็นี่คือถ้ำบาดาล ถ้ำบาดาล ที่ทำขึ้นมา เขาลอดอุโบสถข้างบนนี้จะเป็น เจดีย์เห็นไหมภาษาลีลิกธาตุ ที่นำมาจาก สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จญาณสังวรสังวรนะ ที่ อัญเชิญมาก็ประดิษฐานที่บนเจดีย์บนเต่าเนี่ย เป็นพระธาตุเจดีย์สีทอง ได้ลอดที่ลอดลอดพระเจดีย์ลอดพระสารีริกธาตุ ก็ทำให้เป็นสิริมงคลนะ เป็นประหารเรามาดูตรงนี้เข้ามาข้างใน อันนี้เป็น สร้างไว้เพื่อเป็น ให้มี สติมีคติ เตือนใจว่าผู้ที่ทำอะไรผิดศีล เช่นศีลข้อที่สามนี่กาเมสุมิจฉาจาราเวเนี่ย นะให้เป็นหนามเนี่ย เป็น ทำให้เราคิดนะผู้ที่ทำผิดศีลข้อนี้ ถึงจะไม่มีใครรู้ไม่มีเกณฑ์ก็ตามจะเป็นหนามที่ทิ่มแทงจิตใจของเราตลอดเวลานี่ก็คือ ผิดศีลข้อที่สามข้อกาเมนะ ก็เหมือนเหมือนต้นงิ้วหนามหนามก็ไม่ถึงว่า ทำให้ทิ่มแทงจิตใจของเราเองนะนี่ก็คือเป็น สร้างไว้เพื่อเป็นคติเตือนใจนะ อย่าผิดศีลผิดธรรมนะเป็นหนามที่ทิ่มแทงใจของเราให้เรามีความทุกข์ตลอดเวลา อันนี้ปางวัน เสาร์ ปางนาคปก ที่พระพุทธเจ้าได้สำเร็จ อรหันต์ แล้วก็เสวยวิมุตติสุขอยู่ เป็นวันเสาร์นี้มีฝนตกลงมานะ พญานาคพญามุจลินนี้ก็มาแผ่ เพื่อออกแผ่ปกปักรักษาไม่ให้ละอองฝนถูกพระวรกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งตรัสรู้ใหม่ๆนะนี่ก็คือเป็นปรางนาคปกนะ ข้างๆก็จะเป็นบัวสีเหลาเป็น ภาพ เป็นประวัติพุทธบวชของพระพุทธเจ้านะ ก็ให้ท่านทั้งหลายได้ชมได้เห็นกันนี่คือใต้อุโบสถนะ เรามาดูเมืองบาดาลต่อ นะมาดูเมืองบาดาลฝั่งนี้ นี่เป็น ถ้ำบาดาล ของพญานาคราชนะ ซึ่งตามประวัติก็คือสมัยพุทธเจ้าของเรายังทรงพระชนอยู่ ได้เสด็จไปที่เมืองบาดาล ไปประทับรอยไว้ที่แม่น้ำนัมมทที ที่ประเทศอินเดียที่มีงานลอยกระทง ก็ถือว่าเป็นการลอยกระทงลอยพระพุทธบาท ที่ในแม่น้ำ นัมมทที ก็คือ จำลองเอาไว้นะ ให้เราได้มาลอดอุโบสถได้เป็นระลึกถึงสมัยพุทธเจ้า ที่ไปโปรดพญานาคราชนะ ที่เมืองบาดาลก็เลย ให้ได้ชมนะนี่คือบ่วง เป็นตัวแทนบ่วงแห่งมารทั้งหลายนะ เราบอดบ่วงแห่งมารมารก็คือกิเลสทั้งหลาย ทำให้เรามีความทุกข์มีความเร่าร้อนเดือดร้อน มารคือกิเลสในติดใน หูตาเรามีความยินดียินร้าย ทำให้เรา ทุกข์นะ เพราะกามคุณดังนั้นก็ให้เป็นคติเตือนใจว่าเอาได้รอดไปแล้วนะนะรอดบ่วงแห่งมารเรียบร้อยต่อไปก็รักษาศีลหรือศีล อย่างนี้ เรามาออกมาจากอุโบสถ <coughs> ออกจากอุโบสถก็อยู่ดู ทิวทัศน์ทะเลนะ เนี่ยทะเล เราจะมองทะเลเราจะกรีนหรือเบสเลยนะ วันนี้ท้องฟ้ามันครึ้มๆเราจะมองไม่เห็น เราเวียนขวา พอเวียนขวาแล้วก็จะ ดูพญานาคทางทิศตะวันตกนะ พญานาคทางทิศตะวันตก ที่ได้ปั้นโดยช่าง มาจากเชียงรายนะ เป็นช่างฝีมือสวยงามนะนี่คือ พญานาคราช ตอนนี้ก็มี ยักษ์ ท้าวเวสสุวรรณอยู่ทางทิศตะวันตก นี่คือเป็นยักษ์ ทางนี้ก็มียังไม่เรียบร้อยแต่ว่าใกล้แล้วนะนี่ก็ให้เราได้เห็น ยักษ์ทางทิศตะวันตกทิศตะวันออก ข้างละตนทางนี้ตนหนึ่งทางทิศตะวันตนทิศตะวันตกตนหนึ่งนะคือพญานาคราช ดูเสียงพญานาคสวยงามนะวิจิตรพิสดารสวย นี่ไงมีแล้วเราเจดีย์เมื่อกี้เนี่ยเจดีย์นี้บรรจุภาษาบรรจุพระสารีริกธาตุ ซึ่งนำ ได้ รับ มาจากสมเด็จพระสังฆราชนะเอามาบรรจุไว้เรียบร้อยแล้วนี่เป็นพระธาตุเจดีย์นะ นี่ก็เป็นลายโบสถ์ของเราจะมี handmade นะ เป็นปั้น ปั้นสดหมดเลย นะกำลังพ่นสีอยู่ อีกไม่ช้าไม่นานก็จะเห็นโบสถ์งดงามสวยงาม พญานาค นี่พญานาคทางทิศตะวันออก ตอนนี้ก็ใครที่จะมาชม ศิลปะ แห่งล้านนาก็มาได้ตลอดเวลานะตอนนี้ก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะดังนั้นก็กำลังปรับปรุง ปรับปรุงสีอยู่นะ จากนั้นให้ท่านทั้งหลายมาชมมาดูได้ มาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะ เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะ พอเป็นเทวดาที่ดูแลมนุษย์ชั้นจาตุมก็คือท้าวเวสสุวรรณ ให้โชคให้ลาภมีความเชื่ออย่างนั้นนะแต่แต่คนเชื่อ แต่ ก็เป็นบังเอิญนะ ญาติโยมมาไหว้มาจุดธูปจุดเทียนขอพร ก็ได้พรกลับไปนะ บางครั้งก็ ถูก รางวัลขึ้นมานะจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ เป็นแต่ละบุคคลนะ ก็มีมาแล้วนะดังนั้นก็ญาติโยมที่จะมาร่วม ทำบุญอุโบสถ ติดเหรียญข้างในจะเป็นเหรียญบาท เหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทไปติดด้วยตนเองก็ได้ นะเพราะว่าได้ทำไว้ตีช่องเรียบร้อย ผู้ที่จะ ติดเหรียญด้วยตนเอง